นี่คือเรื่องราวความรักอันสุดแสนประทับใจอีกคู่หนึ่งของวงการบันเทิงไทยในอดีต ที่ครองรักกันจนถึงนาทีสุดท้าย ด้วยความแตกต่างของคนทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาตำแหน่งบทบาทการแสดง ที่คนหนึ่งเป็นถึงนางเอกสวยระดับนางงามจังหวัด แต่อีกคนเป็นตลกหรือจำอวดที่รูปร่างหน้าตาเมื่อเทียบกับสาวเจ้าแล้ว ต่างกันราวฟ้ากับเหว จึงพอทันทีที่ทุกคนรู้ข่าวว่า ตลกผู้ต่ำต้อยรูปชั่วตัวดำคนนี้ สามารถพิชิตใจนางเอกสาวสวยผู้ที่เป็นที่หมายปองของหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มากมาย ทั้งในและนอกวงการ ก็ถึงกับช็อกไปทั่วบ้านทั่วเมือง เป็น Talk of the Town ถ้าสมัยนี้ต้องเรียกว่า ดราม่าสามเดือนผ่านไปไม่จบไม่สิ้น คู่รักช็อกวงการคู่นี้ก็คือ สวงทรัพย์สำรวย หรือล้อต๊อก กับสมจิตโตประพัฒน์ เพื่อให้ได้อรรถรสและเห็นภาพที่มาที่ไปของเรื่องราวครั้งนี้ ทาง หกเก้า Stories ของเราขอเล่าย้อนไปถึงประวัติบางส่วนของล้อต๊อก พระเอกของเรื่องนี้กันก่อนนะครับ หากเอ่ยชื่อสวงทรัพย์สำรวยเชื่อว่าหลายคนคงไม่ค่อยคุ้นหูกับชื่อนี้มากมายนัก หรืออาจจะนึกภาพยากไปหน่อยว่า ชายที่ชื่อแปลกๆนี้เป็นใคร ทำไมชื่อที่เขียนสอเสือวอแหวนงองู ทำไมไม่อ่านว่าสวง แต่อ่านสวงไปเสียโน่น แปลกดีไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน แต่ถ้าหากบอกว่าเขาคนนี้คือตลกสี่แผ่นดิน ล้อต๊อก ลูกเด็กเล็กแดงคนหนุ่มเน่าสาวสวยยันคนแก่คนเฒ่า เป็นต้องร้องอ๋อออกมาแน่ๆ เพราะจำบุรุษผู้เป็นตลกเอกของวงการบันเทิงไทยผู้สร้างเสียงหัวเราะให้เกิดมีทั่วบ้านทั่วเมืองมายาวนานหลายสิบปี เล่นหนังมาพันกว่าเรื่อง หนังที่เขาสร้างแทบทุกเรื่องพระเอกกับนางเอกต้องเป็นมิตรชัยบัญชากับเพชรราชวราชเท่านั้น เขาคนนี้ได้รับฉายาว่า บิดาแห่งตลกไทย ล้อต๊อกหรือเด็กชายหวงเป็นลูกชาวสวน เกิดอยู่แถวธนบุรี พ่อแม่มีอาชีพทำสวนทำไร่ ถือว่าเป็นครอบครัวมีอันจะกินครอบครัวหนึ่งในละแวกย่านนั้น ล้อต๊อกตอนเป็นเด็ก มีบุคลิกเป็นเด็กซนมาก รักสนุกเฮฮาชอบร้องรำทำเพลง เวลาไปเรียนก็แทบไม่ถึงห้องเรียน มักจะนำสมุดหนังสือไปซ่อนไว้ใต้ถุนของเพื่อนบ้านหลังหนึ่ง ที่รู้จักมักจีกับครอบครัวของล้อต๊อกเป็นอย่างดี แล้วตัวเองก็ไปโน่นครับ ไปลงเล่นน้ำเล่นท่า อยู่ตามคลองตามท่าแถวนั้น ไปแอบเกาะท้ายเรือของชาวบ้านชาวสวน เล่นเฮฮาไปตามเรื่องตามราวไม่ยอมเข้าห้องเรียน จนเพื่อนบ้านคนนั้นนำสมุดหนังสือที่ล้อต๊อกซ่อนไว้ไปฟ้องแม่ ผลปรากฏว่าพอกลับถึงบ้านเขาถูกแม่ตีเสียยกใหญ่ ถึงปานนั้นก็ยังไม่เข็ดหลาบ พอโตขึ้นมาหน่อยได้เข้าเรียนชั้นมัธยม ล้อต๊อกเริ่มโตเป็นหนุ่มน้อย หัวใจใฝ่รักทางศิลปินเป็นหนักหนา มีวงมโหรีปีพาทย์อยู่ที่ไหน เป็นได้ไปผสมโรงแจมกับเขาด้วยเสมอ ตีกลองบ้าง ตีกรับตีชิงฉาบบ้าง หลายครั้งมีงานบุญงานวัด ล้อต๊อก นอกจากไปตีเนียนสนิทเล่นสนุกกับเขาแล้ว มีหลายครั้งที่ขอหัวหน้าวง แต่งตัวเป็นหญิง แล้วแสดงทำท่าทางประกอบเขาเล่นดนตรี เป็นที่ขบขันชอบอกชอบใจของคนทั้งบาง ว่ากันว่า คนมีอารมณ์ขันคือคนฉลาดจะมีบางอย่างที่ต่างไปจากคนทั่วไป นั่นคือการช่างจดช่างจำบุคลิกท่าทางการพูดการจาของคนอื่น แล้วนำมาถ่ายทอดต่อให้เห็นเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องเฮฮาได้สารพัดวิธี ล้อต๊อกเป็นคนฉลาดเพราะเขาเป็นคนอารมณ์ดีมีอารมณ์ขันให้ความมีอารมณ์ขันนี่เองที่ทำให้เขาไม่ยอมเรียนต่อยุติชีวิตการเรียนของตัวเองไว้เท่านั้นสร้างความน่าเป็นห่วงให้พ่อแม่เป็นอย่างยิ่งปีนั้นสวนทุเรียนของพ่อแม่น้ำท่วมเสียหายทั้งหมดขณะที่พ่อกับแม่กำลังร้องไห้เสียใจอยู่นั้น ล้อต๊อกหนุ่มน้อยได้เข้าไปปลอบแม่ว่าไม่ต้องห่วงต่อไปนี้ผมจะเป็นคนหาเงินเลี้ยงพ่อกับแม่เองแม่ของเขาก็ถึงกับหัวเราะทั้งน้ำตาตะโกนด่าออกไปแบบไม่เชื่อหูตัวเองว่าโถโถโถเองจะเอาอะไรมาเลี้ยงกู ล้อต๊อกมีบุคลิกเป็นคนรักอิสระมากเป็นคนหนุ่มที่มีความเสรีในชีวิตสูงประสบการณ์วัยหนุ่มจึงเต็มไปด้วยเรื่องราวสมบุกสมบันมีสีสันตั้งแต่ไปเป็นเด็กท้ายเรือแท็กซี่มีหน้าที่ผูกเรือเมื่อเรือถึงฝั่งและจอดสนิทจนได้รู้จักกับคุณวิมลยิ้มละไมพี่ชายของคุณกำพลวัชรพล เจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเพราะคุณวิมลมาใช้บริการบ่อยจนสนิทกันและชอบพอกันมากนอกจากนี้ล้อต๊อกยังไปคลุกคลีตีโมงสนิทสนมกับสามนักเขียนชื่อดังของเมืองไทยในยุคนั้นก็คือเหมเวชกรไม้เมืองเดิมและราชาเรื่องสั้นอย่างมนัสจันยง ตอนนั้นเหมเวชกรเปิดสำนักพิมพ์ของตัวเองชื่อคณะเหมล้อต๊อกนี่เองที่อาสาไปเป็นเด็กส่งต้นฉบับให้หนังสือบ้างหรือช่วยส่งหนังสือบ้างเหมเวชกรและทุกคนในทีมคณะเขียนรักล้อต๊อกพอตกเย็นมีตั้งวงดื่มกินกันล้อต๊อกซึ่งตอนนั้นอายุ สิบห้าสิบหก ปีร่วมแจมไปกับเขาด้วยแต่ล้อต๊อกเป็นคนไม่ดื่มเพราะยังเด็กมากก็จะร่วมตีกรับตีฉิ่งไปกับเขา เพราะนักเขียนใหญ่ทั้งหลายเหล่านั้นต่างก็ได้ชื่อว่าเป็นนักดนตรีกันทุกคน เหมเวชกรสีซอไม้เมืองเดิมตีขิมคนอื่นๆก็เล่นไปตามที่ตนถนัด ออกจากคณะเหมเวชกรแล้วล้อต๊อกก็ตระเวนตะลอนไปทำหลายอย่างทั้งรับจ้างทุบหินขนหินจากการระเบิดภูเขาไปเป็นนักมวยมืออาชีพกระทั่งไปเป็นทหารใครจะเชื่อว่าชายไทยชื่อสวงทรัพย์สำรวยหรือล้อต๊อกคนนี้เคยถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารมาแล้วถึงสามครั้งแต่ละครั้งสุดแสนสาหัสจริงๆโดยเฉพาะครั้งสุดท้ายเป็นทหารบกอยู่นานถึงสิบหกปีได้ไปรบในสงครามอินโดจีนด้วยสงครามจบล้อต๊อกได้ปูนบำเหน็จคุณงามความดีเป็นถึงจ่าอากาศตรีมีนายทหารผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนเอ็นดูจะผลักดันให้ได้ดิบได้ดีทางทหารแต่ปรากฏว่าล้อต๊อกไม่เอาเพราะอย่างที่บอกแล้วเขาเป็นคนรักอิสระสูงไม่ชอบผูกมัดถ้าสมัยนี้ต้องเรียกว่ามีความอินดี้สูงมากก็ลาออกจากการเป็นทหารเพื่อออกมาเดินตามถนนสายที่ตนมีใจรักเป็นหนักหนา นั่นคือถนนสายศิลปิน ล้อต๊อกตั้งคณะตลกเล่นตามงานวัดก่อนขยับขยายเข้าไปเล่นตามโรงหนังเป็นตลกหน้าม่านเล่นก่อนหนังฉายหนังที่ฉายในยุคนั้นก็จะเป็นหนังฝรั่งจำพวกหนังคาวบอยพอเกิดสงครามโลกญี่ปุ่นบุกไทยกดดันไทยต่างๆนานาและห้ามฉายหนังฝรั่งอีกต่อไปให้ฉายแต่หนังญี่ปุ่นเท่านั้นคนไทยในขณะนั้นก็เริ่มไม่พอใจญี่ปุ่นเพิ่มมากขึ้นนอกจากกรณีบุกเข้าไทยอยู่แล้วเมื่อญี่ปุ่นบังคับให้ฉายแต่หนังชาติตัวเองคนไทยบางส่วนเลยเลิกดูแล้วหันไปดูละครแทนละครเลยกลายเป็นที่นิยมในเวลานั้นมากล้อต๊อกนอกจากจะเล่นตลกงานวัดเล่นตลกหน้าม่านตามโรงหนังแล้วก็ได้เริ่มมาเล่นตลกตามละครคณะต่างๆด้วยอย่างที่กล่าวไปแล้วล้อต๊อกเป็นคนฉลาดมีอารมณ์ขันชนิดเข้มข้นหาตัวจับยากพอได้มาเล่นตลกในละครเขาก็เป็นที่ชื่นชอบชื่นชมของคนดูอย่างรวดเร็วมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งลงขันกับเพื่อนตลกด้วยกันสร้างคณะละครขึ้นมาเล่นกันเองได้รับความนิยมอย่างล้นหลามตอนนั้นล้อต๊อกเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วเลยเบญจเพสมานิดๆเขาก็เหมือนกับคนทั้งโลกที่ย่อมอยากมีคู่ครองอยู่กันเป็นฝั่งเป็นฝาเป็นครอบครัวเพื่อให้ชีวิตสมบูรณ์ศิลปินตลกชื่อดังอย่างล้อต๊อกได้แต่วาดฝันไว้ว่าสตรีผู้ที่จะมาเป็นนางเอกตัวจริงในชีวิตจริงของตนนั้นจะต้องเป็นผู้หญิงสวยอ่อนหวานเรียบร้อยสมเป็นกุลสตรีไทยและแล้ววันหนึ่งกามเทพก็แผลงศรพรหมลิขิตก็ชักพาให้ล้อต๊อกได้เจอสตรีในฝันของตัวเองจริงๆสาวงามคนนั้นคือสมจิตโตประพัฒน์ สมจิตโตประพัฒน์คนนี้เป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอายุห่างจากล้อต๊อกสิบปีเคยผ่านเวทีประกวดนางงามมาแล้วเมื่อตอนอายุได้สิบหกปีและสามารถคว้าตำแหน่งนางงามจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาครองประกันคุณภาพความงามเป็นที่ประจักษ์สมจิตได้ก้าวเข้าสู่วงการแสดงละครในฐานะนางเอกอิสระไม่สังกัดละครคณะใดสุดแต่ใครจะว่าจ้างหรือคณะละครคณะใดขาดนางเอกกระทันหันมาขอร้องให้แสดงแทนสมจิตก็ไปไม่มีการเกี่ยงงอนเล่นตัวแต่อย่างใดยินดีช่วยเหลือทุกคณะและได้เล่นเป็นนางเอกละครหลายต่อหลายคณะเวลานั้นสมจิตเป็นนางเอกละครที่สวยแบบเรียบๆมีความสุภาพนิ่มนวลนิสัยใจคอโอบอ้อมอารีจึงเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนศิลปินตลอดมาสมจิตเป็นคนสวยใครๆก็หมายปองทั้งในและนอกวงการแต่เธอก็ได้แต่ตอบปฏิเสธแบบสุภาพไม่ทำร้ายน้ำใจของคนเข้ามาจีบบางคนเธอก็ตอบไปอย่างนุ่มนวลว่าเอาไว้ให้สร้างตัวได้ก่อนถึงจะคิดเรื่องนี้หลายคนเธอก็ได้แต่ยิ้มตอบกลับไปอย่างเดียวไม่แสดงอาการโกรธออกมาเพราะเธอสวยและน่ารักแบบนี้นี่เองที่หลายคนในวงการบันเทิงสมัยนั้นต่างทำนายไว้ว่าสมจิตนางเอกแสนสวยนิสัยดีคนนี้จะต้องได้คู่ครองไม่เป็นเจ้าของคณะละครก็ต้องเป็นพระเอกละครแน่นอนหนึ่งในขบวนชายผู้หมายพิชิตใจสมจิตมียอดดาวตลกล้อต๊อกของเราอยู่ด้วยนะครับเมื่อเทียบกับคนอื่นๆแล้วล้อต๊อกถือว่าเป็นม้านอกสายตา ยิ่งถูกเพื่อนศิลปินด้วยกันดูถูกเพียงใดล้อต๊อกยิ่งฮึกเหิมสุดท้ายเขาใช้วิธีที่ถือว่าคลาสสิกมากๆนั่นก็คือตื้อเท่านั้นที่ครองโลกมาดูวิธีตื้อของล้อต๊อกกันดูนะครับว่าเขามีวิธีตื้ออย่างไรบ้างล้อต๊อกจะวิ่งตามสามล้อที่สมจิตนั่งกลับบ้านทุกวันจนหอบแหกๆจนสามล้อลับตาไปนั่นแหละถึงเลิกวิ่งแล้วทรุดลงเหนื่อยหอบจะเป็นลมให้ได้วิธีตื้อต่อมาที่ทุกคนได้ยินแล้วก็อดที่จะขำและก็ยิ้มไม่ได้ คุณสุชาดาวรยาวิสุทธิ์เป็นลูกสาวของล้อต๊อกเคยให้สัมภาษณ์ว่าก็เล่นละครด้วยกันแม่เล่นละครพ่อยังเล่นจำอวดเป็นตลกพ่อก็ตามจีบแม่แต่แม่ไม่ชอบเลยไม่เห็นแกหล่อเลย เห็นแกเจ้าชู้มีเมียเยอะมาแล้วแม่นี่มีคนดีๆมาชอบทั้งนั้นแกก็ตื้อลูกเดียวพอตอนกลางคืนพ่อก็มายืนที่หน้าต่างเพราะทางบ้านแม่นี่กีดกันมาก แกก็ไปยืนสูบบุหรี่ตรงเสาไฟฟ้าทำเป็นยืนรอแต่จริงๆหารู้ไม่ว่าพอแม่ปิดหน้าต่างจะนอนพ่อแกก็กลับบ้านตีห้าแกก็มาทำเป็นยืนใหม่เหมือนว่ายืนอยู่อย่างนั้นทั้งคืนรู้สึกว่าจะไปจ้างคนอื่นมายืนแทนด้วยซ้ำไป แม่ก็คิดว่าโอ้โหอดทนจัง พ่อทำอย่างนี้เป็นเดือนๆพอตอนหลังได้เล่นละครด้วยกันก็ค่อยพูดจาจีบกันตอนนั้น ล้อต๊อกใช้แผนตื้อเท่านั้นที่ครองโลกอยู่หลายปีจนสมจิตนางเอกตัวจริงเห็นใจหลังจากทั้งคู่ดูใจกันจนพร้อมที่จะแต่งงานกันทั้งสองฝ่ายแล้วล้อต๊อกจึงไปสู่ขอกับทางพ่อแม่ของสมจิตล้อต๊อกเคยให้สัมภาษณ์กับคุณกุลเชษฐ์เล็กประยูรว่าก็ชอบกันไปหาเขาพ่อแม่เขาไม่ให้บอกว่าต้องให้คนมาขอผมไปหาด็อกเตอร์ทองเปลวให้ไปขอกับแม่เขาตอนนั้นเขาเรียกสินสอด สองพัน สมัยนั้นก็เยอะอยู่นะจะเอาที่ไหนไปให้เขาล่ะผมก็ไปขอหลวงประดิษฐ์มนูธรรมให้มาผมเป็นตลกผมเข้าหาได้ทุกสายครับผมไม่ได้เล่นการเมืองกับใครการที่ล้อต๊อกพิชิตหัวใจนางเอกสาวแสนสวยอย่างสมจิตสำเร็จเรียกว่าเป็นข่าวช็อกของวงการบันเทิงชนิดฟ้าผ่าต่างวิพากษ์วิจารณ์กันให้แซ่ดนานสามเดือนไม่จบข่าวนางเอกละครผู้แสนงามอย่างสมจิตเลือกล้อต๊อกเป็นคู่ชีวิตสร้างความผิดหวังให้กับบรรดาชายหนุ่มทั้งนอกและในวงการที่เฝ้าหวังในตัวสมจิตเป็นอันมากต่างเปรียบเปรยคู่นี้ว่าเป็นรจนากับเงาะป่าบ้างเป็นดอกฟ้ากับหมาวัดบ้างแต่ทั้งคู่ก็ไม่ถือโกรธยังยึดมั่นในความรักของกันและกันจนวันสุดท้ายหลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันแล้วล้อต๊อกก็ได้พาคู่ชีวิตแยกมาเช่าบ้านอยู่ต่างหากชีวิตความเป็นอยู่ช่วงนี้บอกได้คำเดียวว่าลำบากแสนสาหัสเพราะก่อนแต่งงานล้อต๊อกเป็นชายโสดที่พอได้เงินจากการเล่นละครและแสดงจำอวดมาก็ใช้จ่ายหมดไปวันๆส่วนสมจิตก็มีภาระที่ต้องดูแลพ่อแม่ต่างฝ่ายจึงต่างไม่มีอะไรที่ดินที่พ่อแม่ยกเป็นมรดกให้ล้อต๊อกเขาก็ยกให้พี่น้องทั้งหมดแล้วตัวเองก็ตะลอนตะลอนไปตายเอาดาบหน้ามาตั้งแต่หนุ่มน้อยชีวิตช่วงนี้ลำบากแค่ไหนลองคิดเอาดูเถิดว่าเมื่อทั้งคู่นั่งสามล้อกลับบ้านหลังจากไปเล่นละครมาด้วยกันต้องบอกให้สามล้อหยุดข้างทางเพื่อลงไปเก็บผักบุ้งในคู ไปผัดกินประทังชีวิต จนภายหลังพ่อแม่ของสมจิตเห็นว่าทั้งคู่มีความจริงใจต่อกัน และช่วยกันทำมาหากิน พ่อแม่เลยให้กลับเข้าไปอยู่ในบ้านด้วยกัน และในที่สุดพวกเขาทั้งสองก็ช่วยกันเก็บหอมรอมริบจนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัว มีฐานะดีขึ้นมาเรื่อยๆ ครองรักยาวนานถึง สามสิบหก ปี มีบุตรด้วยกัน สาม คน และแล้ววันพลัดพรากอย่างไม่มีวันหวนกลับก็มาถึง สมจิตทรัพย์สำรวยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ล้อต๊อกเสียใจมาก ขนาดล่วงเลยไปแล้วหลายสิบปี เขายังน้ำตาซึมทุกครั้งที่พูดถึงสมจิต ในงานวิจัยชื่อพัฒนาการการแสดงของล้อต๊อกศิลปินตลกไทยของกุลเชษฐ์เล็กประยูร ล้อต๊อกเคยให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ว่าวันที่เขาเสียนะ ผมเสียใจมาก ร้องไห้เลยนะ เขาเป็นมะเร็ง เป็นที่เต้านม แล้วก็เป็นที่คอ คุยกันจนตายจากกัน ที่โรงพยาบาลศิริราช ตอนนั้นเขาก็อายุ ห้าสิบหก แล้ว เขาบอกให้ผมไปดูวัวที่ไร่ ตอนนั้นผมทำไร่ด้วยที่ชลบุรี ก่อนออกจากห้อง ผมก็ยกมือบายบายเขา เขาก็ยกมือบายบายตอบกลับมา พอเขาเอามือลง เขาก็ไปเลย จากไปต่อหน้าต่อตาเลย ความรักเป็นสิ่งที่งดงามและยิ่งใหญ่เสมอ ขอกราบคารวะท่านทั้งสอง มาณที่นี้ด้วยครับ